โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็ต้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ RRK Channel X2 นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพี่จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรมหมัดไฟพร้อมกับชุดมวยปล้ำนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็นะครับกิจกรรมนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่ 28 จนถึงวันที่ 3 นะครับทุกคนระยะเวลาอยู่ที่ 7 วันนะครับผมทุกคนครับถ้าใครอยากได้ฟรีๆนะครับก็อย่าลืมตามกติกาคลิปนี้ด้วยนะครับผม 1 กดไลค์2กดแชร์3กดติดตามและกดกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดด้วยนะครับถ้าน้องๆทำตามแบบนี้แล้วนะครับคอมเมนต์ UID เกมไว้ใต้คลิปนะครับพี่จะมาแจกคนละ 1,000 เพชรจำนวน 2 คนนะประมาณ 4 โมงเย็นรอเพชรเข้า UID ได้เลยครับผมว่าจะเป็นใครนะครับติดตามชมได้เลยครับผม โอเคครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่ในกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นกิจกรรมปาลูกดอกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมใหม่ของ Free Fire ที่เข้ามาเลยนะครับเป็น Free Fire เลยนะครับผมนะก็จะเป็นหมัดใหม่พร้อมกับชุดนะครับท่านผู้ชมครับถามว่าพี่ครับมันออกยากไหมครับที่พี่ไปดูหลายๆช่องนะครับขอแค่200เพชรออกนะครับบางคนก็ออกแค่172เพชรนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ความโชคดีของทุกคนนะครับแต่บอกเลยว่ากิจกรรมนี้การันตีแน่นอน 100% นะครับผมไม่เกลือแน่นอนครับการันตีแน่นอนครับทุกคนนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเกลือสุดก็ประมาณอยู่ที่ 1,582 เพชรอันนี้พี่ขอบอกไว้เลยครับผมเกลือสุดก็ประมาณแค่ 1,532 เพชรนะครับผมนะโอเคนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าทุกคนได้กี่เพชรนะครับผมทุกคนเนาะนะครับแต่ว่าคลิปนี้พี่มีแจกให้คนดูนะครับขอแค่ทุกคนตามๆนะครับผมนะ1นะครับกดไลค์2กดแชร์3ติดตามและกดกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID เกมพร้อมกับชื่อ Facebook ไว้ด้วยนะครับไม่งั้นพี่จะติดต่อกลับไปหาทุกคนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ฝากแอด Facebook ด้วยนะครับ Facebook ก็จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็ฝากไว้ ด้วยแล้วกันเนาะติดตามไว้นะครับ Facebook พี่นะครับผมทุกคนนะครับโอเคเนาะก็นะครับการสุ่มก็จะมี9ครั้งแล้วก็39ครั้งเอาง่ายๆคือสุ่มครั้งแรกนะครับ39เพชรนะครับผมครั้งต่อไปอยู่ที่79เพชรยาวๆครับ79เพชรยาวๆเลยครับทุกคนนะครับผมนะ สุ่ม39เพชรครั้งแรกนะครับครั้งต่อไปอยู่ที่79เพชรยาวๆนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับก็ในกิจกรรมก็จะมียังไงครับคุณดูก็คือให้เราสะสมแต้มนะครับสะสมแต้มนะครับนี่ ก็คือสะสมแต้มพวกนี้นะครับมีเห็นไหมครับผมถ้าใครนะครับผมปาโดนตรงนี้500นะครับก็รับหมัดกับชุดไปเลยครับแต่บางคนถามมาพี่ครับผมไม่เห็นหมัดนะครับพี่หมัดมันอยู่ไหนครับพี่ ก็หมัดมันก็อยู่ตรงนี้ครับผมทุกคนถ้าเกิดเราปาโดนตรงกลางนะครับผมเราก็ได้หมัดด้วยนะครับแล้วก็ได้ชุดด้วยนะครับผมนะอันนี้เป็นชุดใหม่ของ Free Fire นะครับเป็นชุดก็อยากมวยปล้ำนะครับเป็นชุดมวยปล้ำนั่นเองนี่ครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนนะครับไปดูหมัดใหม่ที่เข้ามาวันนี้นะครับทุกคนครับนะครับผมก่อนที่ไปดูนะครับกดไลค์พี่ก่อนนะครับกดไลค์โอเคกดไลค์แล้วนะครับเดี๋ยวไปชมหมัดใหม่กันเลยครับทุกคนไป let's go นี่นะครับผมหมัดใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นหมัดไฟหมัดไฟรุ่นใหม่นะครับโอเคเนาะเป็นหมัดไฟรุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เวลาต่อยมันจะมีไฟแบบนี้ทุกคนนี่เห็นไหมครับมันจะมีไฟออกด้านหลังครับสวยมากครับผมดูนะทุกคนดูนะครับผมสีแดงเข้มมากนี่นะครับผมเวลาต่อยก็จะมีสีแดงออกมาเนี่ยจะเป็นไฟนะครับผม นี่ครับทุกคนเวลาต่อยก็เสียงไม่เหมือนครับผมนะเวลาต่อยก็เสียงเหมือนหมัดไฟ เห็นไหมครับมันเสียงมันจะเหมือนหมัดไฟเลยนะครับเวลาต่อยมันจะมีฟุบฟุบครับ เห็นไหมครับ เสียงมันจะเหมือนหมัดไฟนะครับทุกคนนะครับนี่แหละที่พี่บอกว่าเป็นหมัดไฟตัวใหม่ก็รุ่นนี้นะครับผมทุกคนนะครับจะมีแบบว่าคล้ายๆปีกนะครับผมพี่ขอเรียกเป็นปีกเลยกันเนาะขอเรียกเป็นปีกเลยกันนี่นะครับผม มันจะเป็นปีกตรงหลังมือนะครับทุกคนนี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนถ้าใครอยากได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งครับแล้วก็คอมเมนต์ UD Game พร้อมกับชื่อ Facebook นะครับแล้วก็อย่าลืมแอดเฟซมานะครับลิงก์เฟซพี่ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับอย่าลืมแอดมานะครับถ้าไม่แอดก็พี่ทักไปหาทุกคนไม่ถูกนะครับโอเคก็ฝากแอดกันด้วยนะครับทุกคนครับโอเคเนาะนะครับโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ติดตามและกดกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนแล้วก็หมดกันกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ